คณะผู้แทนอิหร่านประจำสหประชาชาติได้โพสต์ข้อความบน X ระบุว่าหากอิสราเอลเปิดฉากการรุกรานทางทหารเต็มรูปแบบต่อฮิชบุลเลาะห์ในเลบานอน สงครามทำลายล้างจะตามมา อิหร่านจะใช้ทุกวิถีทางรวมถึงรวบรวมกลุ่มแนวร่วมทั้งหมดเข้าร่วมทำสงคราม แม้อิหร่านจะมองว่าเป็นการโฆษณาชวนเชื่อของรัฐบาลไซออนิสต์ที่ป่าวประกาศจะโจมตีเลบานอนนั้นเป็นสงครามจิตวิทยา แต่หากอิหร่านเริ่มปฏิบัติการรุกรานทางทหารเต็มรูปแบบ สงครามที่ไม่มีวันสิ้นสุดก็จะเกิดขึ้นตามมา ตัวเลือกทั้งหมดรวมถึงการมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่ของแนวรบต่อต้านทั้งหมดอยู่บนโต๊ะ ความเคลื่อนไหวดังกล่าวมีขึ้นหลังจากที่กระทรวงการต่างประเทศเยอรมันได้ร้องขอมายังกระทรวงการต่างประเทศอิหร่านให้ช่วยป้องกันสถานการณ์ในตะวันออกกลางไม่ให้ตึงเครียดมากขึ้น แต่เวลาเดียวกันนายเบนีแกนส์อดีตรัฐมนตรีกลาโหมของอิสราเอลอ้างว่าอิสราเอลสามารถทำลายล้างกองทัพของกลุ่มฮิชบุลเลาะห์ได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่วัน ด้านนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูเองก็เตือนว่าอิหร่านกำลังพยายามพิชิตตะวันออกกลางท่ามกลางความกังวลที่เพิ่มขึ้นสูงว่าสงครามระหว่างอิสราเอลและฮิชบุลเลาะห์จะขยายวงกว้างขึ้น เนทันยาฮูกล่าวว่าเรากำลังต่อสู้กับสงครามอิหร่านที่เปิดศึก 7 แนวรบ นั่นคือฮามาส ฮิชบุลเลาะห์ ฮูตี กลุ่มติดอาวุธในอิรักและซีเรีย เขตเวสต์แบงก์ และอิหร่าน พร้อมอธิบายเพิ่มเติมว่าอิหร่านและพันธมิตรต้องการโค่นล้มจอร์แดน เป้าหมายของพวกเขาคือผสานการโจมตีภาคพื้นดินจากแนวรบต่างๆ ควบคู่ไปกับการทิ้งระเบิดขีปนาวุธแบบผสมผสาน ฝ่ายอักษะอิหร่านกำลังเดินหน้าเพื่อพิชิตตะวันออกกลาง รวมถึงซาอุดิอาระเบีย และเนทันยาฮูก็เชื่อว่าการสู้รบในราฟาและฉนวนกาซาจะเริ่มคลี่คลายลง แต่จะมีการต่อสู้ที่เข้มข้นขึ้นในภาคเหนือกับกลุ่มฮิชบุลเลาะห์ในเลบานอน คำกล่าวของเนทันยาฮู มีขึ้นในขณะที่ความกังวลเพิ่มสูงขึ้นว่าการสู้รบระหว่างอิสราเอลและฮิชบุลเลาะห์จะขยายไปสู่สงครามเลบานอนครั้งที่ 3 ซึ่งโพลิติโกรายงานว่าการเผชิญหน้าครั้งใหญ่ระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มฮิชบุลเลาะห์อาจเกิดขึ้นได้หากข้อตกลงหยุดยิงและการปล่อยตัวประกันระหว่างอิสราเอลและฮามาสไม่บรรลุผล ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ข่าวกรองสหรัฐเปิดเผยในการประเมินอย่างเป็นทางการครั้งแรกเกี่ยวกับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากการโจมตีของกลุ่มกบฏฮูตีว่าการที่กลุ่มฮูตีโจมตีเรือพาณิชย์ในทะเลแดงส่งผลให้การขนส่งทางเรือด้วยตู้คอนเทนเนอร์ผ่านพื้นที่ดังกล่าวลดลง 90% ระหว่างเดือนธันวาคม 2566 ถึงกุมภาพันธ์ 2567 สำนักข่าวกรองกลาโหมสหรัฐระบุว่าการโจมตีดังกล่าวส่งผลกระทบต่อประเทศต่างๆอย่างน้อย 65 ประเทศ และทำให้บริษัทพลังงานและบริษัทเดินเรือรายใหญ่อย่างน้อย 29 แห่งต้องเปลี่ยนเส้นทางเดินเรือ โดยหันไปใช้เส้นทางเดินเรือรอบแอฟริกาทำให้ระยะทางเดินเรือเพิ่มขึ้นประมาณ 20.4 กิโลเมตรต่อเที่ยว ส่งผลให้ต้นทุนเชื้อเพลิงเพิ่มขึ้นประมาณ 1 ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเที่ยว สำนักข่าวกรองกลาโหมสหรัฐเผยด้วยว่าภัยคุกคามต่อการขนส่งในทะเลแดงทำให้เกิดความตึงเครียดเพิ่มขึ้นต่อการขนส่งทางทะเลทั่วโลก ซึ่งได้รับผลกระทบอยู่แล้วจากภาวะชะงักงันที่คลองปานามาอันเนื่องมาจากภัยแล้ง